มาดอยู่ข้างบนนะครับ
ยิงตรงนี้ ยิงตรงนี้
ถือให้ไหม กล้องกันนั่นน่ะ
แถมกิโล นะ
2 กิโล 1 กิโล 1 กิโลต่อ 1 ถุง 1 กิโลต่อ 1 เป้
พยายาม
ครับ น้อยที่ 3 ครับ ผู้บัญชาการนะ ศูนย์ปฏิบัติการบริหารแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือครับ ได้สั่งการให้นะครับ หน่วยป้องกันชายแดนนะครับ ป้องกันนะ ยาเสพติดนะ ไม่ให้เข้าไปในพื้นที่ตอนในนะครับ คือให้สกัดยับยั้งให้ได้ตามแนวชายแดน นฤทธิ์ ถาวรวงศ์ครับ ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองนะ จึงได้สั่งให้หน่วยขึ้นตรงนะครับ เข้มงวดและเพิ่มการลาดตระเวนมากขึ้นนะครับ จากกองร้อยทหารพรานที่ 3207 นะ บริเวณช่องทางแม่ ช่องทางแสนใหม่ นะครับอำเภอแม่ฟ้าหลวงตำบลแม่สลองนอกอำเภอแม่ฟ้าหลวง นะครับจนวันที่1เมื่อวานนี้นะครับเวลา 16:30 ครับได้มีกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติด นะครับได้เดินเข้ามาในพื้นที่นะครับฝ่ายเรานะครับก็ได้แสดงตัวนะเพื่อขอตรวจค้นนะครับแต่ฝ่ายตรงข้ามนะครับก็ได้ใช้อาวุธนะยิงมาที่ฝ่ายเราจึงเกิดการปะทะกันประมาณ 20 นาที
ขีดดู ขีดกระสอบเดียว ผมเนี่ย คู่กันเลย นี่แพ็กเกจโบที่มันหาไปนี่คือ
ทำไม
อืม ไอ้สอง ตรงมุมเนี่ยมี มุมเนี่ย มีเซลล์อยู่
ตมรสองชั้นเลย
เอาเนาะ
ตอนนี้ไออยู่นะ1,800,000
อืม
1,800,000
1,200,000 2.28 12,908 1,800,000ไอ้1,080,000
1,800,000 1,800,000 มันเปลี่ยนนะจะดูเป็นสีเขียวเนาะ จะดูสีน้ำตาล
ตมด
แต่เดี๋ยวจะไปหารายละเอียดเกี่ยวกับคำว่าตมดอีกทีนะ เดี๋ยวรอดูว่าแต่ละเป้เนี่ยเหมือนกันหรือเปล่านะครับคำนี้นะครับ
ไหม
ที่แม่สาย
รอด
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 แต่ไม่รอดนะ
ไม่รอด
มี
มาหมด
เดียวแล้วกู้ภัย
ไม่มาข่าวเลยย้ำ